Neutrogena งานตัวท็อปงานแบรนด์ดังนะคะสอยมาใช้แล้วแบบชอบมาก ใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งนะ อันนี้คือขวดใหม่นะคะ ตัวนี้คือกลิ่นหอมแบบละมุนละมุนทุกคนจะเป็นกลิ่นออกมะลิ jasmine ดอกลีลาวดีอะไรแบบนี้ค่ะ กลิ่นเขาจะมีความติดแป้งหน่อยๆนะละมุน คือสามารถใช้ได้ทุกโอกาสเลยเช้าและเย็น แล้วตัวนี้ใช้น้ำมันจากน้ำมันเซซามีก็คือตัวน้ำมันงานะคะ ตัวนี้มีวิตามิน อี สูงด้วย ผิวชุ่มชื้น ผิวเนียน ผิวนุ่ม ผิว glow ดูสุขภาพดี แล้วซึมเร็วมากนะคะ ไม่เหนียวเลยทุกคนเป็นงาน oil บำรุงนะ เป็นงาน oil บำรุงเนื้อ oil คือจึ้งนะคะนี่ทาไปแล้วคือแบบว่าไม่หนักผิวเลย มันจะให้ความ glow glow อยู่ที่ผิวนิดๆ แล้วก็จะซึมเข้าไปเลยค่ะพิมเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยต้องใช้ oil ประจำนะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่หยิบขึ้นมาใช้บ่อยมากนะคะ ใครที่อยากได้ oil Neutrogena จัดเลยขวดนี้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เลยนะ ใช้ได้ สาม เดือน up เลยค่ะ บอกเลยว่าผิวชุ่มชื้นผิว